ไป shabu อ้าวสวัสดีพี่รอ
สวัสดีครับ
ไป อยู่หลังสุดครับ
พี่เป็นรอเดี๋ยวพี่เอาหมวกมาใส่
ใช่เป็นรอพี่มีดาบยัง
ดาบไม่ได้ซื้อ
อะไรกล่องหอไหน
เท่ๆเนี่ย
เมื่อยอ่ะ
ไปดิ
เดี๋ยวเฟซมันมีขายเนี่ย
นี่จริงจริง
ถ้ามันไม่มี
ไม่มีก็ทำใหม่
ป้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพวกมึงจะไปไหนกัน
จะไปซื้อของห่อของนะครับต้องเอาให้เพื่อนก่อน
เป็นเพื่อน
แฟนเพื่อนอะไรหรอก เพื่อนไม่ต้องอาถ่ายวิดีโอเดี๋ยวกูลงให้
เฮ้ยอย่าลง
สวัสดีครับพ่อบุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้ว่าจะไปไหนกันเนี่ย
ไปซื้อของกินสิ
ตัดผมมาใหม่เดี๋ยวปัญหา
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกัน
นะแต่กูแซดสุด
ไอ้นู่นอ่ะ
ไม่แซบ
ไม่แซบ
มันไม่ตัดทรงผมอ่ะมันตัดกา
หอสิบสี่หอสี่กับหอหนึ่งอะไรกล่องนะ
ขอหนึ่งสี่
แน่ใจถ้าไม่แน่ใจพี่โดต้องวิ่งขึ้นไปตรงเนี้ยไปทำหมาดวันที่กูไป
ไปจะไป
กูจะไปซื้อชิงไออยู่แล้วไปซื้อขนมปังเย็น ขนมปังอะไรอย่างอ่ะพี่กูบอกอร่อยกูเลยไปกินเอาง่ายๆเลย
นะ
กูจะไม่เลยกูโดนแย่งทุกที
อะไรนะ Auntie Anne's คือ Auntie Anne's มันเป็นขนมไม่ใช่เหรอเฟิร์ส
ใส่เสื้อสีเทา
ไหนอยู่ไหน
โอ้โหเว้ยกูไม่ได้ว่าไอ้เนี่ย
ออฟโฟพ่องแอปโฟไอ้สัตว์
กูมาแล้วไงมันบอกว่าจะไปส่งโมถ่ายเอกสาร
เอามันไปแล้วเหรอ
ไปส่งโมถ่ายเอกสาร
เดี๋ยวหัวฟังนี่มันเกรียนจริงๆเลยเกรียนยังกับกูอีก
คือนึกออกว่าผมอ่ะมันไม่โดน
ตัดเมื่อไหร่อะเรา
ตอนมาโค้ง
หน้ามันกัน
เอาแล้ว
โอ้ยมึงนี่นะ
อ่ะผมมดอ่ะผมมด
บ้าไหน
เออวางว่าอาบน้ำไม่เดินมาเฟิร์สดันเจ็บจริงๆเนี่ย
ยังหาแล้วหามาขวดบังอันมาแล้วน้ำคืน
เขาอาบน้ำขวดเอาไง
มันซุกมันมาหน้า
เออ น้ำขวดสะอาดนะ
เออแต่เจอไหนที่มันซุกยังห้องสีขาวนี่ของไอ้มันเลยเออเฮ้ยเปิดไฟละ
ก็คิงกันเหรอเฟิร์ส
นี่ห้องให้นี่
นี่หลักการเสียบช่อง นี่ห้องของห้องผมเองห้องผมเองห้องผมเอง
บางอย่างกูไม่ได้เปิดเฮ้ยกูรักกูเปิดไฟห้องห้องชั่วไหม
เออบัฟเฟิร์สนี่มันจริงๆเลยขี้หลงขี้ลืมเห็ดขี้หลงขี้ลืมเข้าใจก่อน
เห็ดลงเห็ดลืม
เห็ดหลงเห็ดลืม
อยากอยู่หอเดิมอ่ะ
นี่อย่าโดนเถิดอย่าอยู่หอเดิม
หอที่พูดถึง
ไปไปไปพูดบ้าง
แต่พวกนี้บ้านะใส่ไนกี้ดูเรา เนี่ย
กูไม่รองเท้าใส่แล้วรองเท้ากูพื้นไม่ดี รองเท้าของเอสไต
กูอย่าให้อย่าให้กูได้ซื้อกูซื้อแล้วแต่กูไม่ได้ใส่สักวันเลยกูไม่มีตังค์
ไม่ใส่มันคันด้วย
อย่าให้กูได้ซื้อ โคโกไซส์ใหญ่กว่ากูที่ใส่ตอนนี้อีก
อ๋อขี้โม้เฟิร์สพูดอะไรก็ไม่รู้
ใส่ไหนใส่หัวด้วยใส่
ใช่หัวคิงใหญ่กับพ่อคิงอ่ะเฟิร์สพ่อคิงหอมแห้งแรงน้อยนะ รู้แล้วนะ
ถ้ามันไม่มีอ่ะ
มันเกิดใคร พี่เชื่อมึง
ไม่ไม่มีวันเกิดใคร มันเป็น
มันเป็น
อ่า
มันเป็น
อ่า เดี๋ยวกูซูมกัน
มึงมึงไม่ต้องเสือกเลย
เออนะ
โอเคกูกูขอโทษกูไม่จับ
มันมันเป็น มันเป็นของขวัญวันแต่งงานระหว่างเขาสองคนนะครับคุณตาก็
เออ โอ้ย โอ้ยลมตีแบบช็อตแปดอะ
เอ้ยมันอาจจะเป็นเออการง้อที่ยิ่งใหญ่
อ๋อคือเป็นการงอยิ้มนะครับ
กันง้อเดาโคตรพ่อโคตรแม่
มึงเอามึงไอตัวอะไรใส่ในในกี้
ผม มันคือการงอยิ้มหรือเปล่าครับ
เออบ้าชมกวย
เอาถุงเท้า เอาง่ายๆเลยเฟิร์สเอ้ย
เป็นพี่มึงเป็นหอก
เนี่ย
โตโตโต ป้าเหมือนว่าเอ๊ะเดนดีมากอะ
อมมึงใส่น้ำพอ
โอเค ปิดก่อน